การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีโลกมนุษย์แห่งหนึ่ง แล้วก็พายุมหาตะมุยตะมุยตะโมะเออ มหาตะโมะตะมุย ได้เข้าถล่มชายฝั่งและหมู่เกาะอันดามัน โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์โปเตโต้นะครับ วันนี้มาพร้อมกับคำเรียกร้องของน้องๆในคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากให้พี่เล่น map เอาชีวิตรอด อืม วันนี้พี่ก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Survival อืม ไม่ใช่ อ่าโอเค ไปลุยกันเลยท่านผู้ชม
A few moments later.
นี่ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดของพี่นะครับท่านผู้ชม นี่คือ map ที่เราจะไปโรงเรียนไฮท์อืม สำเนียงพี่สุดยอดไหม เราต้องไปหาที่ที่เราจะแอบ เราจะเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ เฮ้ย เอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม มันเหมือนพายุ เฮ้ย ฟ้ามืดครึ้ม มืดครึ้ม ฝนตกพรำๆ กระมังตากผ้า เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เขาขึ้นไปยังไงอะท่านผู้ชมดู ดูเพื่อนเราดิ เฮ้ย ดูเสียงลม เสียงลมกระหน่ำกระโชก กันโชกแรง เออ พัดพาไม่ไหวบกสวัยวัดไววิววิว เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ คำเตือน พายุสายฟ้า อย่ายืนในที่โล่งหรือในที่สูง เฮ้ย เฮ้ย เออ คนตายต่อหน้าเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ฟ้าผ่า เฮ้ยฉันกลัวฟ้าร้อง ท่านผู้ชมผมต้องหาที่แอบ เฮ้ย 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 เนี่ยมันฟ้าผ่า โอ้ย ฟ้าผ่าเปรี้ยงๆ ผมจะนอนอยู่อย่างเงี้ยเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เพื่อนจะตาย เขาบอกว่าให้เราแบบอยู่ที่ต่ำนะครับ อย่าอยู่ที่สูง เออ เขาบอกให้เราอยู่ โอ้ย โอ้โห ฟ้าผ่า ฟ้าผ่ามันถล่มขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชม มันก็เกินไปแล้วเนี่ย ฟ้าฝนคือขนอง ผมไม่ไหวแล้ว ผมแอบเพื่อนเข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว นายผี นายผีบนหัว เฮ้ย ผีบายหัว เฮ้ย ไม่ใช่ท่านผู้ชม อย่าป่วนนะ อืม ถ้าป่วนนี่โจ๊ะเลยนะ โจ๊ะเบิ่มเพิ่ม ฟ้าฝนกระโชกแรง ผมแอบผมแอบ เพื่อน เรามากองอะไรกันตรงนี้เนี่ย ดู แต่ละคนมาแอบ ทั้งนอกมันสยอง ฉันเห็นมีคนตายด้วย ได้เห็นฉันไหมหน้ากากปีศาจ อืมเขาตอบผมไม่ได้ท่านผู้ชม เขาไม่ตอบผมเลย ดูแต่ละคน แต่ละคน แต่ละคนกำลังหนีตายกำลังหนีตายเอาชีวิตรอดจากพายุ พายุกระหน่ำ เราก็เอาชีวิตรอดมาได้ท่านผู้ชม อืม พี่ว่าก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะน้องๆ อืม ต่อไปสถานีสถานี for fortune เออสถานีคืออะไรโอ้โหปั๊มน้ำมัน ปั๊มปตทบ้านเราปะเนี่ยอืมแต่เป็นปั๊ม Roblox ไม่ใช่ปตทเออเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนซิ่งได้ว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากขี่ขี่ด้วยได้ไหม เพื่อน ขอขี่ด้วย ขอขี่ด้วย ไปฉันเป็นอันคนซ้อนรถให้นายนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนั่งด้วยนั่งด้วยได้ไหม อยากนั่งอ่ะ อยากนั่งด้วยเออออกไป ออกไปเฮ้ย What the fuck พี่ตาย ตายแบบงงๆเขาบอกว่าระวังไวรัส เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนใครเป็นหวัดอ่ะโควิดปะเนี่ยเฮ้ยเสียงไอแปลกๆนะเราณเมือง ที่ผู้คนต่างเอาชีวิตรอดจากไวรัสโควิด สิบเก้า อืมที่มีผู้นำประเทศแสนฉลาดปราดเปรื่องอืม อืม ดูกำลังเอาชีวิตรอดกันเลยท่านผู้ชมเกิดการกลหนเฮ้ยนั่นมันเพื่อนทำโอ้แต่ว่า เห็นเหมือนผมไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้ท่านผู้ชมมีการเกิดการชนคนตายเกิดขึ้นเมื่อกี้ เห็นเด้งกับตา น่ากลัวอืม ใจเฮ้ยต่อไป ราวิ่งรองนี่ เกาะราวิ่งรองท่านผู้ชมผมจะเป็นแบบเดจาวูนี่อืม อืม สายเลือดเด็กแว้นเก่ามันอยู่ในตัวอืม ออกไป ออกไปใครขวางมันจะชนให้หมดอืมสายเลือดเด็กแว้นเก่ามันอยู่ในตัวผม เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมเฮ้ยเหมือนรถผมจะติดวะ เฮ้ยอย่าชนนะโอ้ย จะไปเนี่ย ดูดูผมผมย้อนสอน ผมย้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แผ่นดินไหวท่านผู้ชมเฮ้ยเกิดเกิดแผ่นแผ่นดินไหวขั้นรุนแรงเฮ้ยเฮ้ย บ้านเรือนบ้านเรือนพังหมดโอ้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 จับเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ท่านผู้ชมผมไม่ไหวแล้วเออโอ้โอ้ผมเจ็บ ผมตาย แค่แผ่นดินไหว โอ้พระเจ้าเมื่อกี้แบบมีมีปูนมีปูนมาทับมาทับเท้าพี่นิดเดียวเออ แค่ทับนิ้วก้อยนะอืม ใช่ไหม เจ้าลูกโป่งสวรรค์ น่าจะพาฉันไปไหนเนี่ยเพื่อนคำเตือนภัยพิบัติสึนามิ โปรดขึ้นไปที่สูง อืมเราชิวแล้วเพื่อนเราอยู่ตรงนี้อืม นายกลัวไหมเดี๋ยวฉันไปนั่งข้างๆเดี๋ยว จอช จอช จอชทำไมมันสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วทันไหมเนี่ย นายอย่าไปกลัวเพื่อน เรารอดเรารอดจอชนายดูจอช อู้ท่านผู้ชมขึ้นสึนามิ ไปแล้ว พัดบ้านแล้วเบิ้ม โบ เฮ้ยจอชเรารอดไปแล้วขึ้นไปเฮ้ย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 มันแกว่งมันแกว่งจอชจอชเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเดี๋ยว ว่าท่านผู้ชม เฮ้ยจอชจอชของเราอยู่ไหน เมื่อกี้มันแกว่งโอ้โห ชิงช้าสวรรค์ลม ตาย ไม่เหลือ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับการเอาชีวิตรอดภัยพิบัติต่างๆในเกาะนะครับเล็กๆของเรากับ มิสเตอร์โปเตโต้ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่ทำอะไรหรือน้องๆอยากให้พี่ทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่มีกิจกรรมอะไรดีๆเดี๋ยวพี่มานำเสนอไปแล้วครับ let's go.